ก็มีวาทกรรมนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมาจนเป็นที่มาของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมประท้วง จนเกิดการรัฐประหารวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 หลังจากนั้น นะครับก็มีการชุมนุมประท้วงต่อต้านมีการก่อวิศกรรมกลางกรุงเทพมหานครและมีการจัดตั้งกลุ่มเสื้อแดงขึ้นมาเกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครในปี 2502 เผากรุงเทพมหานครในปี 2503 กลุ่มที่สนับสนุนทักษิณ หลังจากที่ไปขอพระราชทานอภัยโทษนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขนกันไปเลยนะครับแห่กันไปเลย คนเป็นหมื่นคน แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ถ้าไปดูเฉพาะเหตุการณ์เดียวก็อาจจะมองว่าทักษิณถูกวางยาแต่ไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ทุกอย่างคงชัดเจนขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คือเรื่องทักษิณตีตนเสมอเจ้า นะครับไปทำพิธีในวัดพระแก้วในสมัยรัชกาลที่ 9 ที่ผ่านมานะเป็นที่มาของเรื่องราวนะครับที่อาจารย์ไพศาลพืชมงคลได้นำเรื่องนี้กลับมาโพสต์อีกครั้งว่าทักษิณกลับติดกับดักโน่นนี่นั่น เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์นะแล้วมาเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน กระบวนการวิเคราะห์นะฮะปรากฏว่า อาจารย์ไพศาลพืชมงคลเป็นอดีตที่ปรึกษาของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณได้โพสต์ข้อความเรื่องหลังม่านการเมืองตอนที่ 22 ทำบุญประเทศ เบื้องหลังวิบากกรรมของทักษิณสู่กับดัก นะครับลง Facebook ส่วนตัวบอกว่า 1 ประเทศไทยทำบุญ ใหญ่ประเทศเมื่อพุทธศักราช 2548 เดือนเมษายนในช่วงรอยต่อที่ พระอาทิตย์โคจรเป็นสงกรานต์ปีมหาสงกรานต์ก่อนหน้านั้นคุณทักษิณได้รับเมตตาและพระมหากรุณาธิคุณจากพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่ 9 อันมากเป็นอันมากนะครับทำสิ่งต่างๆที่รับพระกรุณา สนับสนุนช่วยเหลือคุณทักษิณก็ มีน้ำใจจงรักภักดีทำการถวายสนองพระบรมพระราชปณิธานอย่างเต็มที่โดยเฉพาะ จัดงานใหญ่เนื่องในมหามงคลสมัยพระราชพิธีสิริราชสมบัติครบ 60 ปีแม้กระทั่งยามตอนคดีซุกหุ้นนะครับ พระอริยะเจ้าคือหลวงตามหาบัวก็ทรงเมตตาระดมศิษยานุศิษย์ช่วยปกป้องคุ้มครองจนผ่าน พ้นเพศภัยมาได้ 2. เหตุที่ต้องทำบุญใหญ่ประเทศเพราะบรรดาโหรานุโห ทุกฝ่ายตรวจพบชะตาเมือง ตรงกันว่าแผ่นดินจะประสบวิกฤตใหญ่หลวง บ้านเมืองแตกแยกระส่ำระสาย จะบาดเจ็บล้มตายเดือดร้อนกันเป็นอันมาก จะเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับบางประการในบ้านเมืองเป็นเวลาถึง 20 ปีนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เสนอรายงานเรื่องนี้และในที่สุดรัฐบาลก็วางกำหนดทำบุญใหญ่ประเทศขึ้น เพื่อหวังปกป้องวิกฤต ร้ายแรงนะครับทั้งหลายเหล่านั้นคุณทักษิณก็ เป็นนายกรัฐมนตรีก็เสนอคณะรัฐมนตรีให้จัดตั้งคณะกรรมการจัดงานทำบุญใหญ่ประเทศขึ้นโดยมีลุงจิ๋ว เป็นประธานคือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ ทั้งนี้ก็เพราะคุณทักษิณเห็นว่าลุงจิ๋วเป็นผู้ใหญ่ในคณะรัฐมนตรีรู้การ แผ่นดินเบาหนักเบาตื้นลึกหนาบางรอบรู้ ราชนิติ เป็นคนในวังบุรพามาก่อนและเคยรู้จักบรรดาผู้ทรงปัญญาวิชาคุณเป็นอันมาก ลุงจิ๋วทำหน้าที่ประธานการประชุมคณะกรรมการที่ประกอบด้วยข้าราชการผู้ใหญ่ทุกภาคส่วนที่ทุกคนตั้งอกตั้งใจ ด้วยความบริสุทธิ์ใจให้ประเทศมีความสวัสดี มีการประชุมหลายครั้งนะครับซึ่งสรุปความเป็นไปได้ว่างานทำบุญใหญ่ นะครับประเทศครั้งนี้จะจัดขึ้น2พิธีคือพิธีหลวงและพิธีราชนะครับสำหรับพิธีหลวงจะทำ ที่โบสถ์วัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวังโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเป็นประธาน ซึ่งเป็นพิธีขององค์พระประมุขของแผ่นดินในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของประเทศ โดยมีเชื้อพระวงศ์และข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ พร้อมผู้แทนประชาชนที่สำคัญมาร่วมพิธี จะมีการเจริญมหาราชบพิตรนะครับพร้อมธรรมจักร กัปปะวัตนสูตรนะครับอาทิตย์ ปริยายสูตรและ พรหมฌานสูตรรัตนสูตรซึ่งเป็นสูตรใหญ่ที่แสดงพระธรรมสำคัญเพื่อเป็นมงคลและสวัสดีของประเทศและราษฎร นะครับส่วนพิธีราชจัดที่ท้องมณฑลท้องสนามหลวงศาลาว่ากลางราชการจังหวัดกรุงเทพพร้อมกันเป็นพิธีสวดมนต์ของประชาชนไม่ยาวนัก เมื่อนายกรัฐมนตรีเสร็จงานนะครับจากพิธีหลวงแล้วก็จะเป็นพิธีราชที่ท้องสนามหลวง เสร็จพิธีแล้วก็จะมีการจุดพลุให้เป็นที่เบิกบานใจของคนทั้งหลาย ลุงจิ๋วแกเป็นคนรู้ราชนิติ รู้การแผ่นดิน และประสานฝ่ายราชสำนักเป็นประจำดังนั้นแสดงความคิดเห็นและการประชุมแต่ละครั้งนะครับพลเอกชวลิตก็จะทำเรื่องถวายรายงานภายใน เป็นขั้นเป็นตอนจนกระทั่งได้ข้อยุติความทั้งเตรียมการถึงเบื้องด้วยคุณบาทมาโดยตลอด แบบแผนพิธีการต่างๆจึงดำเนินการไปอย่างราบรื่น 3. กรรมการประชุมเกือบ จะครั้งสุดท้ายที่เหลือเพียงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับที่เกิด เหตุ ทางการเมืองขึ้นไม่รู้ว่ามีผีสางตนใดสิงใจคุณทักษิณอยู่ๆก็ปลดลุงจิ๋วออกจากรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและปลดป๋าเหนาะออกจากประธานวิป และในเวลานี้ได้ตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นแทน กรรมการชุดใหม่ท่านคิดอ่านการใดไม่อาจเบื้องลึกเบื้องหลังไล่และในที่สุดสรุปพิธีใหม่โดยยกเลิก แบบแผนพิธี ที่คณะชุดลุงจิ๋วทำไว้ทั้งหมดกำหนดให้เหลือพิธีเดียวคือพิธีลาด ที่ท้องสนามหลวงให้แก่คุณทักษิณเข้าเป็นพิธีสวดมนต์สักการะพระแก้วมรกตในพระบรมมหาราชวังก่อน มีคนเป็นผู้แทนกรรมการเป็นเจ้ากี้เจ้าการสั่งเจ้าที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังโดยอ้าง นะครับฐานะ ที่เป็นรัฐบาลเป็นผู้บังคับบัญชาสำนักพระราชวังตามกฎหมายในขณะนั้น และกำหนดการแต่งกายคุณทักษิณและคณะที่เข้าพิธีแต่งชุดลำลองที่ทำกันหมดนั้นไม่ได้เป็นไปตามหลักไตรเพศ ในส่วนที่เป็นพิธีกรรมและไม่เป็นไปตามแบบพิธีพุทธมณฑลในพุทธศาสนา ประหนึ่งคนไม่รู้ความ คิดอ่านทำการหรือถ้าเป็นคนรู้ถือว่าเป็นการกระทำวางหมาก ที่พิลึก พิกลอยู่แต่ไม่มีใครทราบกำหนดแผนพิธีเช่นนั้นนะครับ ในขณะที่การสั่งการพิธี กองการสำนักพระราชวังผิดเพี้ยนวิปริตประหนึ่งนายกรัฐมนตรีทำตัวเสมือนพระเจ้าแผ่นดินก็ไม่เป็นที่ต้องใจของชาวราชพิธีซึ่งแน่นอนว่าย่อมเป็นข่าวคราวพูดคุยกันในสำนักนะครับ ซึ่งใครๆก็ได้ยินนะครับ ฟังก็รู้ไม่มีใครได้เห็นหรือต้องใจเพราะโบสถ์วัดพระแก้วนั้นไม่ใช่วัดวาอารามของชาวบ้านแต่ถือว่าเป็น ห้องพระของพระเจ้าอยู่หัว วัดพิเศษของพระราชวังจักรีวงศ์ที่มี แต่พุทธาวาสเท่านั้น นะครับในช่วงเวลานั้นมีเสียงติเตียนว่ารัฐบาลล่วง พระราชอำนาจใช้โบสถ์วัดพระแก้วโดยไม่ขอรับ พระราชบรมราชายาตนะครับที่มีคนระดับรองนายกรัฐมนตรีออกมาเถียงฉอดๆว่า ได้รับพระบรมราชานุญาตแล้ว นะครับ ครั้งแอบเข้าไปในดูหนังสือที่อ้างนั้น ปรากฏว่าลงวันที่ 8 เมษายน 2548 ขณะที่จัดงาน 10 เมษายน 2548 ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีการเตรียมการกันก่อนหน้านั้น เป็นการทำเอาเองตามอำเภอใจไม่ได้ขอรับพระบรมราชานุญาต และการมีหนังสือลักษณะนี้เห็นว่าทำย้อนหลังและไม่มีทางถึงสำนักราชเลขาก่อนจัดงานคือวันที่ 10 เมษาได้เลย 4. คนทั้งหลายทราบเรื่องนี้จากการถ่ายทอดโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจที่รัฐบาลได้จัดขึ้นได้เห็นภาพนายกรัฐมนตรีใส่เสื้อลำลองเอลบ๊อบเข้าไปที่นั่งประธานพิธีในโบสถ์วัดพระแก้ว และมาจัดพิธีการที่ท้องสนามหลวงเป็นวิปริตอาเพศทั้งสื่อและประชาชนที่รุมด่าประนามคุณทักษิณกันใหญ่ ซึ่งเชื่อว่าคุณทักษิณก็คงตกใจที่เห็นปฏิกิริยาเช่นนั้น นะครับเพราะ แบบแผนการทำพิธีเป็นเรื่องของคณะกรรมการเมื่อออกกำหนดการเสร็จเรียบร้อยนายกรัฐมนตรีต้องไปตามกำหนดนั้น เขาเตรียมการอย่างไรคุณทักษิณคงได้รับรู้เมื่อมีกำหนดการแล้วตามปกติ แต่บัดนั้นเสียงนินทานะครับว่าคุณทักษิณกำเริบเถลิงใช้อำนาจในตนเอง เสมอพระมหากษัตริย์ซุบซิบลือกันกระชอนแผ่นดินประกอบกับบรรดาลิ่วล้อบริวารที่ประจบสพก็เอาใจนะครับตอบโต้แก้ต่างให้คุณทักษิณแบบบ้าๆบอๆ ถึงขนาดเถียงกันว่าที่ทำนั้นถูกแล้วชอบแล้วนะครับลามปามลูกก้าวล่วงไปกระทบยังสถาบันก็ยิ่งไปกันใหญ่ นะครับ ผมทราบข่าวก็รู้สึกตกใจและโดยไมตรีที่มีอยู่กันได้บอกญาติผู้ใหญ่ของคุณทักษิณว่าดูสถานการณ์แล้วคุณทักษิณน่าจะถูกใครวางยาเป็นแม่นมั่น นะครับอย่าไปหลงเชื่อพวกสพรให้รีบทำเรื่องขอรับพระราชทานอภัยโทษ และกราบบังคมทูลทั้งหลายให้ทรงทราบตามความเป็นจริงที่คงได้รับพระกรุณาธิคุณญาติผู้ใหญ่ของคุณทักษิณก็บอกว่าจะบอกไปให้แต่เขาคงไม่เอากับผมหรอกเพราะเป็นพี่น้องเดียวที่ เพราะเป็นพี่น้องคนเดียวที่เขาไม่นับถือเพราะมัวแต่ออกความเห็นไปขวางทุกเรื่องราว เรื่องก็เป็นไปตามกรรม นะครับ 5 เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่เป็นเบื้องหลังของการเมืองที่เป็นปฐมเหตุให้คุณทักษิณถูกเกลียดชังจากประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะผู้จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และบานปลายเลยเถิดจนในที่สุดทำให้คุณทักษิณถูกยึดอำนาจ มาจนถึงวันนี้คุณทักษิณคงนึกคิดได้หรือยังว่าใครคือคนเจ้ากี้เจ้าการทำการเรื่องนี้ ก็คงรู้ว่ามีใครบ้างและอาจจะพิจารณาได้ว่าคนผู้ที่รู้การแผ่นดินและราชนิติรวมทั้งพิธีกรรมทั้งหลาย หรือนะครับเป็นคนไร้เดียงสาเพราะถ้าเป็นผู้ไร้เดียงสาต้องโทษความโง่เขลาของคนไร้เดียงสานั้นและต้องโทษตัวเองที่ตาบอด หลงใช้คนไร้เดียงสาแต่ถ้าไม่ใช่ย่อมรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและอาจจะรู้ว่าไอ้โม่งรายนี้เป็นใครแน่ ส่วนชาวบ้านอย่างเรา ท่านก็รู้เหตุการณ์นะครับที่ปรากฏแต่เบื้องลึกเบื้องลับเบื้องหลังที่ซ่อนอยู่นั้นยากที่จะล่วงรู้นั้น เท่านั้นดังนั้นหลายครั้งประชาชนจึงตกเป็นเหยื่อให้แก่ความอำมหิตของพวกหน้าเนื้อใจเสือและผลการทำพิธีผิดแบบผิดแผนโดยเถยจิต คิดชั่วของคนบางกลุ่มบางพวกนะครับจึงทำให้การทำบุญประเทศครั้งนั้นไม่สำลิดผล ให้เกิดความสวัสดีแก่บ้านเมือง และเกิดความขัดแย้งต่อเนื่องมาจนวันนี้ใกล้ 20 ปีเต็มทีแล้วนะฮะเป็นบทความที่อาจารย์ไพศาลพืชมงคลได้เขียนขึ้นมา ในเชิงปรากฏการณ์ถ้านำมาวิเคราะห์สิ่งที่อาจารย์ไพศาลพืชมงคลบอกนะครับก็คือ มีการทำบุญเมืองมีการดูดวงเมืองนะบอกว่าจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดความวุ่นวายในอนาคตในระยะเวลาประมาณ20 ปี นั่นหมายความว่าจะต้องมีการทำบุญเมืองเกิดขึ้นการทำบุญเมืองก็จะมีการทำในวังกับนอกวังว่าง่ายๆ นะครับต่อมานะฮะก็มีคำสั่งปลดพลเอกชวลิตซึ่งเป็นประธาน ออกแล้วก็ปลดนายเสนาะเทียนทองที่เป็นวิปประธานวิปสสออกวิปรัฐบาลออกปลดออกเรียบร้อยสิ่งที่ตามมานะครับก็มีการตั้งคณะกรรมการชุดใหม่เข้ามากรรมการชุดใหม่เข้ามาก็ทักษิณก็ไปทำพิธีเองในวัดพระแก้ว นะครับเป็นที่มาของการโจทย์ขานอาจารย์ไพศาลพืชมงคลบอกว่ามีคนวางยาคนที่ทำพาทักษิณเข้าไปในวังนั้นไอ้พาเข้าไปในวังทำพิธีที่วัดพระแก้วนั้น นะครับมีเจตนาที่จะวางยานะทักษิณชินวัตรนะครับเพื่อที่จะ ให้ถูกเกลียดชังนะนั่นคือมุมมองของอาจารย์ไพศาลพืชมงคลแต่ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองถ้าเราไปดูจางประวัติศาสตร์มันคนละเรื่องกันเลยนะฮะ เอาล่ะผมจะเล่าให้ฟังในตอนนั้นผมอยู่ ในเหตุการณ์ผมได้นั่งในที่ประชุมบางที่ประชุมเป็นของผู้ใหญ่เนี่ย นะครับเรื่องมันเกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ละตั้งแต่ตั้งพรรคไทยรักไทยละตอนนั้นเนี่ย ทักษิณเนี่ยก่อนจะตั้งพรรคไทยรักไทยเนี่ย นะครับไป พบผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง นะครับขอบอกว่ามีเงินอยู่ 2,000 ล้าน นะจะมาเล่นการเมืองนะผู้ใหญ่ท่านนั้นก็เลยมีการพูดคุยแล้วก็ฝากให้กับพลตรีจำลองศรีเมือง ต่อมาทักษิณก็ไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ปรากฏว่าไปอยู่ตอนนั้น พรรคพลังธรรม นะครับไปอยู่สักพักหนึ่งทักษิณก็บอกว่าการเมืองแบบนี้เล่นไม่ได้นะเล่นไม่ได้ ก็เลย ไปตั้งพรรคการเมืองขึ้นมานะครับพรรคการเมืองของเขาตั้งขึ้นมาชื่อพรรคไทยรักไทยตั้งวันไหนตั้งวันปฏิวัติ กษัตริย์ ของประเทศฝรั่งเศสหรือวันปฏิวัติฝรั่งเศส เป็นวันที่ล้มล้างและเปลี่ยนแปลงการปกครองในประเทศฝรั่งเศส ต่อมานะครับก็มีการทำในกรณีต่างๆหลายกรณี นะครับไม่ว่าจะเป็นคำพูดการปราศัยไม่ใช่เฉพาะ วัดพระแก้วเท่านั้นนะครับที่มีเหตุการณ์ลักษณะ เรื่องของวัดพระแก้วเนี่ยนะที่มีการวิจารณ์ว่าทำตนเสมอเจ้า นะไปทำพิธีถึงวัดพระแก้วเนี่ยจริงๆแล้วในตำราจีนเนี่ยมันเป็นกลยุทธ์ทางการเมืองหลังจากที่มีอำนาจสูงสุด นะครับที่ผ่านมา อำนาจสูงสุดที่ว่าในการบริหารนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในยุคในตำราสามก๊กฮกเกี้ยนในตำราพิชัยสงครามต่างๆก็เขียนไว้นะครับการที่ นะใครที่จะขึ้นมาเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปหรือจะมีอำนาจมากกว่ากษัตริย์เนี่ยจะต้องมีการเรียกข้าราชการ เข้ามาทำบุญเมืองเพื่อแสดงพลังนะ มันเป็นหลักเลยไม่ใช่ไม่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นโดยบังเอิญมีการวางยามันเป็นหลักเลยแปลกใจไหมมีการปลดพลเอกชวลิตยงใจยุทธผมไม่แปลกใจ เพราะสถานการณ์ตอนนั้นมีการปล่อยข่าวนะครับทางลับ เรื่องของพลเอกชวลิตยงใจยุทธว่าทำงานให้กับพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับในช่วงเวลานั้น แล้วต่อมาเนี่ย ก็มีการทำบุญเมืองนะครับการทำบุญเมืองเนี่ยนะมันเข้าไปทำได้ง่ายๆไหมมันเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือนะข้าราชการบางกลุ่มได้รับโทรศัพท์มือถือข้าราชการบางกลุ่มได้รับการผ่อนรถข้าราชการบางกลุ่มได้รับคอมพิวเตอร์ฟรี นะ จนต่อมาเนี่ยได้รับเฉพาะเงินดาวนะฮะ ส่วนเงินผ่อนไม่ไหวจนมีการถูกฟ้องร้องเข้าสู่กระบวนการล้มละลายเกิดขึ้นในสมัยยุคนั้น นะครับก็มีการไปขอสำนักงานทนายความบางสำนักงานทนายความซึ่งเป็นภรรยาของทหารเนี่ย นะฮะก็ขอให้ทำคดีแล้วก็เขามาเล่าความจริงให้ฟังว่าทั้งหมดเนี่ยมีการจ้างวานเกิดขึ้น นะได้รับผลประโยชน์จากค่ายโทรศัพท์มือถือค่ายหนึ่งในยุคนั้น นะครับเรื่องของทักษิณ ไม่จบแค่นี้ปรากฏว่าหลังจากที่ไปทำบุญเมืองพลเอกกิติศักดิ์รัฐประเสริฐหรือพลเอกดร.กิติศักดิ์รัฐประเสริฐนะครับ อดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีนะครับได้เข้าไปแจ้งความดำเนินคดีนะครับกับทักษิณชินวัตรนะครับซึ่งคดีนี้ผมไม่ทราบไปถึงไหนแล้วตามมาตรา 112 เนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นใหญ่โตในยุคสมัยนั้นเลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญมีใครวางยาทักษิณหรือเปล่านะฮะก็ที่ผ่านมาทักษิณโดนคดีมาตรา 12 กี่คดีอะ วันตั้งพรรค ไทยรักไทยเนี่ยนะจริงไหมเขาตั้งวันปฏิวัติฝรั่งเศส คำพูดวาจาภาษาของทักษิณโดนคดีมาตรา 12 กี่คดีแล้ว นะครับและจริงไหม นะครับ ว่ากลุ่มขบวนการล้มเจ้าทั้งหลาย นะครับเกี่ยวข้องกับทักษิณที่หลบหนีอยู่ในต่างประเทศจริงหรือไม่จริง อันนี้หุ้นส่วนก็ลองพิจารณาดูนะครับเรื่องของการทำบุญเมืองในสมัยนั้นตั้งแต่ปี 2548 เป็นส่วนหนึ่งเท่านั้น นะครับตอนนั้นผมตั้งแต่ปี 2549 พอ 48 เกิดเหตุการณ์นี้ นะครับ วาทกรรมตอนนั้นจำได้นะครับ วาทกรรมที่สำคัญคือขบวนการล้มเจ้าจำได้ไหมฮะก็มีวาทกรรมนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 2549 เป็นต้นมาจนเป็นที่มาของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยชุมนุมประท้วง จนเกิดการรัฐประหารวันที่ 19 กันยายน พุทธศักราช 2549 หลังจากนั้น นะครับก็มีการชุมนุมประท้วงต่อต้านมีการก่อวิศกรรมกลางกรุงเทพมหานคร และมีการจัดตั้งกลุ่มเสื้อแดงขึ้นมาเกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานครในปี 2502 เผากรุงเทพมหานครในปี 2503 กลุ่มที่สนับสนุนทักษิณ หลังจากที่ไปขอพระราชทานอภัยโทษนะครับจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขนกันไปเลยนะครับแห่กันไปเลย คนเป็นหมื่นคน แต่ปรากฏว่าไม่ได้รับพระราชทานอภัยโทษ ถ้าไปดูเฉพาะเหตุการณ์เดียวก็อาจจะมองว่าทักษิณถูกวางยาแต่ไปดูเหตุการณ์ทั้งหมดจากวันนั้นจนถึงวันนี้ ทุกอย่างคงชัดเจนขึ้น ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดนดินถิ่นไทย มันคงอยู่ในยุคของโลกใหม่ ราชาอีกองค์ ผู้ทรงนำสยามให้ก้าวไป มหาวชิราลงกรณ์ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้อมรวมใจ ทรงดำเนินติดดิน รู้ความเหนื่อยก็เหมือนเช่นใครๆทรงงานอดทน เพื่อปวงชนภาระนั้นมากมาย เหมือนที่ทรงสัญญา จะทำเพื่อมวลประชาได้อยู่ดี จะอุทิศกำลังที่มี ทั้งใจกาย หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องภัยผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของ ชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้าความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน ทรงเพียรเรียนรู้ ทุกเรื่องราวสร้างสรรค์ให้บ้านเมือง ตามรอยพระบิดา พัฒนาสยามให้รุ่งเรือง มหาวชิราลงกรณ์ ประดุจดังแสงส่องทางผู้คน เปิดให้ฟ้าเรื่องร้องพ้องชน ล้วนภูมิใจ หัวใจแกร่งไม่เกรงพ้องภัยผ่าน ด้วยจิตวิญญาณทหารไทย เพื่อมาตุภูมิแห่งนี้ที่เราอยู่กินแผ่นดินที่เป็นดวงใจ พระองค์ยืนอยู่ท่ามกลาง กระแส ลมแรงของชาติที่แข่งขันกัน ไขว่คว้า ความยิ่งใหญ่ คอยปกป้องอยู่ดุจดังสายฟ้าที่คุ้มกันยามมีภัย นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน นี่คือศูนย์รวมดวงใจใจเป็นหนึ่งร่วมกัน